สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อยากให้คุณมีสุขภาพดีในทุกวันกับ FIT S ค่ะ วันนี้นะคะ Hunter จะพาทุกท่านไปร่วมฟังการแชร์ประสบการณ์การใช้ผลิตภัณฑ์ FIT S ของเรากัน จะเป็นยังไงตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เจี๊ยบหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
Hunter นะคะมาจาก
ค่ะ
FIT S ค่ะ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์พี่เจี๊ยบหน่อยสะดวกไหมคะ
ค่ะ สะดวกค่ะ ยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในบ้านเลย
เชิญค่ะ เชิญ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับครอบครัวผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จากทาง FIT S ของเราแล้วค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปร่วมฟังประสบการณ์จากการทานผลิตภัณฑ์ของเรากันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ อายุ 40 ปี ฉันไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะ จริงๆ แล้วหลังคลอดลูกมา 2 คน น้ำหนักฉันเพิ่มขึ้นเยอะมาก และฉันทำงานออฟฟิศ แล้วก็นั่งตลอดเวลา นั่งเยอะมาก ไขมันสะสมหน้าท้องมันเยอะมากนะคะ ก็คือหาเสื้อผ้าสวมใส่อะไม่ได้เลย แล้วทีเนี้ยเพื่อนก็ให้แบบว่าอยากเห็นอยากลด เพื่อนเพราะเพื่อนลด เราก็เลยอยากลดบ้าง ตอนนั้นหาหลายวิธีมากค่ะเพื่อลดน้ำหนักที่จะให้ได้ผล ช่วงหนึ่งก็เลยเครียดมาก น้ำหนักฉันไม่ลดสักที เพื่อนวิพากษ์วิจารณ์ฉันมากจนเกินไป จนแบบว่ามื้อเย็นน่ะ ฉันต้องงดอาหารทุกมื้อของมื้อเย็นนะคะ เกือบจะต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็มีเวียนหัว แล้วก็จนไม่มีสมาธิทำงานเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะที่ลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายสำเร็จวันนี้สวยขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทีนี้อยากให้ทางพี่อะค่ะช่วยแนะนำตัวเองให้กับคนที่ดูอยู่ได้รู้จัก แล้วก็อยากจะทราบว่าพี่ทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากทาง FIT S ของเราคะ
ตอนแรกฉันน่ะพยายามหาสินค้าที่ช่วยลดน้ำหนักนะคะ ค้นหาผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง และก็คืออยากลดน้ำหนักมาก โชคดีที่มีเพื่อนร่วมงานรู้จักผลิตภัณฑ์นี้ ฉันเลยตัดสินใจทดลองผลิตภัณฑ์นี้ ได้ยินจากคนจำนวนมากแบ่งปันประสิทธิภาพในการลดน้ำหนักและบำรุงสุขภาพร่างกายค่ะ
พี่เจี๊ยบคะ คือตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเรื่องของการลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วในตลาดบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยก็มีอาหารเสริมยาลดน้ำหนักเยอะไปหมด แต่ผลิตภัณฑ์พวกนี้บางทีมันมีผลข้างเคียงที่ทำให้ร่างกายหรือสุขภาพของเรานั้นน่ะแย่ลงค่ะพี่เจี๊ยบ ทีนี้ฮันเตอร์เนี่ยอยากจะทราบว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยมารู้จักผลิตภัณฑ์ FIT S ที่ทำให้พี่เจี๊ยบสามารถลดน้ำหนักและมีสุขภาพที่ดีได้ยังไงคะ
ก่อนหน้านี้ฉันหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว แต่ร่างกายฉันเหนื่อยล้า มีอาการปวดหัว เวียนหัวบ่อยครั้ง แล้วก็เลยมาค้นพบว่านมโปรตีนลดน้ำหนัก FIT S ออร์แกนิกในประเทศไทย มีประสิทธิภาพถึง 99% มีสรรพคุณ 3 อย่าง คือลดน้ำหนัก ความงามของผิว เพิ่มสารอาหารให้พลังงาน มีส่วนผสมของโปรตีนจากพืช 4 ชนิด ยังมีส้มแขก ชาเขียว กระบองเพชร คอลลาเจน และไดเปปไทด์ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ยังใช้เทคโนโลยีไซนิก ซึ่งเป็นสเต็มเซลล์พืชใหม่มาจากประเทศไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการดูดซึมอย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้พลังงานในแต่ละวัน นี่คือเหตุผลว่า FIT S ช่วยลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
พี่เจี๊ยบคะพี่เจี๊ยบทราบไหมว่าปัจจุบันเนี่ยมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักหลายยี่ห้อเลยค่ะที่เขาก็บอกเหมือนกับเราว่ามีผลิตภัณฑ์ส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% เหมือนกันเลยและแถมเขายังโฆษณาหนักมากๆแต่ทีเนี้ยฮันเตอร์อยากรู้ว่าพี่เจี๊ยบรู้แบบนี้แล้วทำไมถึงยังเลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากทาง FIT S ของเราอยู่อีกล่ะคะ
แน่นอนค่ะ ฉันลดน้ำหนักได้ถึง 4 กิโลต่อ 1 เดือนนะคะ และรู้สึกว่าสุขภาพฉันแข็งแรงขึ้น แล้วก็ดื่ม FIT S 2 แก้วต่อวันนะคะ เพื่อเพิ่มพลังงานเพียงพอสำหรับการทำงานยาวนานทั้งวันค่ะ
โอ้โฮพี่เจี๊ยบสุดยอดมากเลยค่ะทีนี้เนี่ยพี่เจี๊ยบสวยขึ้นแบบนี้แล้วรูปร่างดีอย่างงี้ผิวพรรณก็ยังสวยอีกอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับคนที่กำลังดูพี่เจี๊ยบอยู่ตอนเนี้ยให้มีแรงบันดาลใจในการกลับมาสวยเหมือนเดิมแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือตั้งแต่พี่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้มานะคะ ผิวพี่เรียบเนียนขึ้น มันมีคอลลาเจนไดเปปไทด์ทำให้ผิวพี่สว่างใส แล้วก็มีชีวิตชีวายิ่งขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจี๊ยบที่ช่วยแนะนำและก็บอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ที่ช่วยทั้งเรื่องสุขภาพและยังมีความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ
พี่อยากแนะนำให้ทุกคนลองใช้ FIT S นะคะ ไม่เพียงช่วยเรื่องลดน้ำหนัก และยังช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวมให้ดีขึ้นนะคะ ให้ความไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ และมาสัมผัสการเปลี่ยนแปลงใหม่เหมือนตัวพี่เลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและ enjoy กับการลดน้ำหนักด้วยความปลอดภัยค่ะ
เอาละค่ะพี่เจี๊ยบวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่เจี๊ยบมากๆนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวความสวยหุ่นดีผิวปังแบบนี้ให้กับทุกท่านได้ชมกันยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะหันกลับมาดูแลตัวเองก็ฝากผลิตภัณฑ์ของทาง FIT S ตรงนี้ไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย